สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ เด็กๆทำการบ้านที่คุณครูให้กันเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่มาส่งให้ที่โรงเรียนเลยนะคะ แล้ววันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ แล้วก็อ่านสระอิ แล้วก็ออกกำลังกายตามเพลง เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เรามาฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยจ้า
K K kite ว่าว K K kick เตะ L L leaf ใบไม้ L L leg ขา M M mat เสื่อ M M man ผู้ชาย N N nest รังนก O อ ox วัวตัวผู้
ต่อไปเรามาอ่านสระอิกันนะคะ
จำสระอิได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆจำได้แล้ว เดี๋ยวเรามาอ่านคำที่มีสระอิกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ กออิกิ
กออิกิ
คำต่อมาเลยค่ะลูก นออินิ
นออินิ
ตออิติ
ตออิติ
ปออิปิ
ปออิปิ
สออิสิ
สออิสิ
เด็กๆจ๋า เมื่อเด็กๆรู้จักคำที่มีสระอิแล้วนะคะ เด็กๆสามารถนำไปอ่านแล้วก็ทบทวนบ่อยๆ ครั้งนะคะ เด็กๆจะได้เก่งขึ้นนะคะ
เรามาเต้นออกกำลังกายกันเลยนะคะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องอารมณ์ของฉันไปกันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วทำใบงานกันเสร็จหรือยังทำเสร็จแล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่เอามาส่งคุณครูที่โรงเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าจ้า